สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Catinis วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม ทำอาหารกัน กิจกรรมจะเริ่มตอน 2 ทุ่ม ทริคก็คือเราจะใช้ แบชอันนี้ เพื่อเพิ่มสปีดความเร็วในการทำให้ได้ 13 จาน แล้วก็อย่าลืมบอกให้เพื่อนในตี้ใช้ด้วย ตัวแบชอันนี้จะใช้ได้ประมาณ 10 นาที ก็คือ อีเวนต์มันประมาณ 2-3 นาทีก็กดใช้ก่อนอีเวนต์ได้เลยกันลืม แค่ค่ะสำหรับกิจกรรม นี้เริ่มกันเลยเตรียมงานเลี้ยง ถ้าใครเคยเล่น ซีรีส์ Overcooked มาก่อนนะคะ ก็จะเป็นแบบนั้นเลยค่ะ เกมประสานมิตรภาพที่เรารู้จักกันดี ระหว่างเล่นไปมันก็จะมี เปลี่ยนตำแหน่งกล่องด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอเทมช่วยเพิ่มความเร็ว <gasps> กับเพิ่มเวลา อ้าว โอเค ใช่ ตัวเพิ่มเวลามันจะเพิ่มมาประมาณ 5 วินาทีค่ะ โอ้ น้องปลาไกลมาก มันน่าจะเก็บบัฟแล้วแบบได้บัฟคู่เนาะ ถ้าใครเผลอ หยิบไอเทมผิดอย่างเงี้ย ก็ให้มาทิ้งตรงกล่องดำๆนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ แล้วมันจะมีปุ่มทิ้งขึ้นมา แครอท2 ว้าย เหลืออีก1นาทีสุดท้าย ผักค่ะ อยู่ไกลเชียว วิ่ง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 อันนี้นี่ของที่พื้นเก็บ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  มันอะไรขนาดนั้นนะมันอะไรขนาดนั้น เป็นไรค่ะเก็บของจากพื้นได้ไม่มีใครรู้ เก็บของจากพื้นให้เชฟได้ไม่มีใครรู้เร็วๆ10 วิสุดท้ายแล้วเหลืออีก เพิ่มเวลาเพิ่มเวลาเนื้อ ปลา เพิ่งสลับกล่องนะอย่าเพิ่งสลับกล่องนะแครอท แครอทแล้วก็ผักเขียว นี่ได้13จานเป็นอาหารแบบแม็กซิมัมที่เคยทำได้ โอเค เรียบร้อยค่ะทีนี้เราก็มารอชิมอาหารกัน ระหว่างรอมันก็จะมีกิจกรรมแบบว่าปลาอะไรนะแป้งปะปลาแพนเค้ก นี่ กิจกรรมนี้ค่ะเราจะเปลี่ยนเป็นเชฟโอ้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 เชฟเยอะเหลือเกิน แล้วเราก็ปล่อยให้เขาเล่นกันไป ที่หนึ่งก็จะได้รางวัลน่าจะเป็น EXP ค่ะ ติด3อันดับแรกอีกแล้ว เลิศมาก เนี่ยค่ะเราก็คลิกที่โต๊ะแล้วก็กินข้าว มันก็จะโรลทุกๆกี่นาทีอะทุกๆ1นาทีมั้งมองไม่เห็นอะ ที่โต๊ะกี่นาทีอะ ก็จะประมาณ 1-2 นาที อย่าลืมคลิกกินนะทุกคนแล้วก็อยู่ให้จบอีเวนต์จะได้ EXP เป็นจำนวนมาก แล้วก็ระหว่างที่รอกินข้าวอะค่ะ ก็จะมีแบบอีเวนต์เล็กๆน้อยๆให้หากล่องหา NPC อะไรในแบบนี้ แต่ว่าเราขี้เกียจ เรารอกินอย่างเดียว เฮ้ยทำไมตัวใหญ่ อ๋อ ถึงอาหารที่เราทำแล้ว ทำไมทุกคนได้กล่อง